โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนสถานศึกษาที่ได้รับการเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา เพื่อมาเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และก็ยังเป็นโรงเรียนสาธิตแห่งแรกของจังหวัดนครปฐมอีกด้วย
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนหลักสูตรห้องเรียนพิเศษบูรณาการสร้างสรรค์ หรือ STEAM Robot Program ห้องเรียนหลักสูตรห้องเรียนพิเศษไตรภาษา หรือ Trilingual Program และหลักสูตรห้องเรียนปกติ หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนกลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนกลุ่มสาขาอักษรศาสตร์ และห้องเรียนกลุ่มสาขาอักษรศาสตร์และศิลปกรรม
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียน STEAM ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ห้องเรียน Trilingual Program ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท และห้องเรียนปกติประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนกลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ห้องเรียนกลุ่มสาขาอักษรศาสตร์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท และห้องเรียนกลุ่มอักษรศาสตร์และศิลปกรรมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนมียากไหมครับ
การสอบเข้าโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยศิลปากร จะเน้นความรู้ที่อยู่ระดับชั้นม.ต้น หรือประถมปลายขึ้นอยู่กับการสมัครเข้า ซึ่งการสอบเข้าโรงเรียนนี้เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง จึงแนะนำให้น้องๆ เตรียมตัวให้ดีๆ ก่อนที่สมัครสอบ
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม หนึ่ง ม สี่ สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ at sign จุฬาติวเตอร์ อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ